พวกมึงก็ระวังตัวกันด้วยนะเดี๋ยวเนี้ยมันมีข่าว
ไม่เอาอะไรวะเพื่อน
โรคจิตไล่ลักพาตัวเด็กอะเพื่อนระวังนะ
โอ้ โอเคโอเคโอเค
เออ งั้น เราขอไปขี้ที่ป่าก่อนนะ
โอ้
เอาดิระวัง
เราไปเล่นบาสเถอะเนาะ
นั่งที่ตรงนี้ดีกว่า หวังว่าจะไม่มีงูนะ
โอ้ยวันนี้ต้องจับให้ได้สักคนหนึ่งเลย เดี๋ยวนั่นมันพ่อหนุ่มที่กำลังนั่งขี้อยู่ตรงทุ่งที่ทุ่งนา <laughs> วันฉันต้องจับเจ โอเคสวัสดีครับคุณหมออ่า ไอ้หนูนั่นอยู่ไหนแล้ว
Fuck you ไอ้โรคจิต
หาคุยแล้ว ไอ้เด็กเว้นมึงกลับมาดิ
ไปเข้าคุกกับเราซะดีๆ มามอบตัว
ไม่กูอยากติดคุก
ตัว
กูอยากติดเกกูอยาก
มันได้เวลา